เนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช 2565 ขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี มายังพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ข้าราชการเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนกลางภูมิภาคและในต่างประเทศทุกท่าน รวมทั้งอาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงานที่ทุ่มเทเสียสละในการทำงาน วิกฤตสถานการณ์โควิด -19 บ่งบอกถึงความเข้มแข็ง พลังกายพลังใจให้ทุกท่านสามารถช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ขอขอบคุณข้าราชการเจ้าหน้าที่อาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงานทุกท่านที่ร่วมกันขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงแรงงาน จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี โครงการหลาย ๆ โครงการในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ตั้งแต่ Factory Sandbox นะครับสามารถรักษาการจ้างงาน และช่วยเหลือฐานประกอบการจนสามารถส่งออกเติบโตในรอบสูงสุดในรอบ 11 ปี บางบริษัทสามารถจ่ายโบนัสได้ถึง 8 เท่า 8.7 เท่า หลายบริษัท โครงการ Factory Sandbox นั้นเป็นโครงการที่ผมและพี่น้องข้าราชการผู้บริหารกระทรวงแรงงานได้คิดเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงาน รักษาการส่งออกนะครับ เพราะว่าการส่งออกนั้นเป็นโครงการเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลและประเทศนั้นมีรายได้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชน มาตรการต่างๆที่ทำให้ฝ่ายเศรษฐกิจในประเทศยอมรับกระทรวงแรงงานนะครับ เช่นเยียวยา การให้ความช่วยเหลือ การฉีดวัคซีนม.33 การตรวจคัดกรองโควิด -19 แบบ PCR โดยเปิดจุดตรวจเอง โดยกระทรวงแรงงานเป็นผู้ดำเนินการ โดยใช้โรงพยาบาลในเครือประกันสังคมมาดำเนินการ การแก้กฎหมายให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ถูกเลิกจ้าง หรือถูกเอารัดเอาเปรียบทำให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนั้น มีกระทรวงแรงงานเป็นที่พึ่งที่จับต้องได้ ขอให้ข้าราชการทุกท่านแก้ปัญหาโดยคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องผู้ใช้แรงงานเป็นสำคัญ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เกิดกรณีเกิดวิกฤตซ้อนวิกฤต หมายความว่าช่วงนี้นะครับช่วงโควิดก็เป็นวิกฤตของโลกอยู่แล้วนะครับ ยังมีวิกฤตของยูเครนรัสเซีย ในการสู้รบกันนะครับทำให้ต้องมีการวิเคราะห์การแก้ปัญหารองรับสถานการณ์เฉพาะหน้าเพื่อสามารถแก้ปัญหาได้ทันต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านี้ ภารกิจของกระทรวงแรงงานดูแลแรงงานที่ผ่านมานะครับ ทั้งในระบบในมาตรา 33 ประมาณเกือบ 12 ล้านคนนะครับ ในมาตรา 40 อีกประมาณ 10 ล้านคน ในมาตรา 39 อีกประมาณเกือบ 2 ล้านคน และนอกระบบอีกประมาณเกือบ 21 ล้านคน จึงต้องมีการวางแผนพัฒนาระยะสั้นระยะกลางระยะยาว 1 ปี 3 ปี 5 ปีนะครับ ซึ่งผมเองนั้นได้ให้นโยบายกับผู้บริหารกระทรวงแรงงานไว้ครบถ้วนแล้วนะครับ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ปรับปรุงกฎหมายให้ทันต่อสถานการณ์ ที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับ ที่ดูแลพี่น้องผู้ใช้แรงงาน อย่างเช่นเคสนครสวรรค์โมเดล ที่แก้ปัญหาให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้ รับเงินแล้วก็ได้ดูแลในสิ่งที่สิทธิประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว แล้วการแก้ปัญหาต่างๆ แก้ไขกฎหมาย แก้ระเบียบเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เป็นกรมหนึ่งที่มีความจำเป็นนะครับในช่วงของเกิดโควิด ในการพัฒนาฝีมือแรงงาน upskill reskill พี่น้องผู้ใช้แรงงานหลายท่านที่กลับไปอยู่บ้านตามต่างจังหวัด ก็ได้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานในการพัฒนาฝีมือแรงงานให้พี่น้องที่กลับไปอยู่บ้านตามต่างจังหวัดหรือชนบทนั้นสามารถ สร้างอาชีพสร้างรายได้ ไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงบริษัทที่เคยทำงานอยู่นะครับกรมการจัดหางานนะครับ สิ่งที่ผ่านมากรมการจัดหางานก็เป็นพระเอกอีกหนึ่งกรมหนึ่งซึ่ง การจัดงาน Job Expo ก็เกิดจากการของกรมการจัดหางาน เราตั้งเป้าไว้ 1 ล้านอัตรา เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2563 จนถึงวันนี้นะครับ ระยะเวลาปีกว่าๆเราจ้างงานไป 2 ล้านกว่าอัตรา การจ้างงานเป็นสิ่งที่สำคัญของกรมการจัดหางาน แพลตฟอร์มมีความจำเป็นมากๆนะครับ เพราะว่าต้องทันสมัย เราต้องมีการประยุกต์รูปแบบให้ทันสมัย เราดูตัวอย่างจากประเทศต่างๆ เช่นประเทศสิงคโปร์นะครับว่าแพลตฟอร์มในการจ้างงาน อนาคตต้องใช้บล็อกเชนเข้ามาช่วยนะครับ ในส่วนของสำนักงานประกันสังคม เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นพระเอกในส่วนของการที่ดูแลพี่น้องผู้ประกันตน ถ้าไม่มีสำนักงานประกันสังคม ผมเชื่อนะครับว่าพี่น้องผู้ประกันตน 10 กว่าล้านคนนะครับ รวมทั้งมาตรา 4039 อีก รวมแล้ว 20 กว่าล้านคนนั้น จะต้องวิตกกังวลอย่างยิ่ง ช่วงที่เกิดโควิดนั้น การเปิดจุดตรวจ โควิด PCR ก็เกิดจากสำนักงานประกันสังคม ในการที่เปิดที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดง ในการเปิด hospitel 2-3 หมื่น unit 2-3 หมื่นห้อง เพื่อเอาพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ติดโควิด มารักษาที่โรงแรม และเอาโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมมา MOU นะครับ ในส่วนของประกันสังคมมีส่วนของการเยียวยา ซึ่งขอขอบคุณข้าราชการอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ในส่วนของการเยียวยานั้น ถ้าไม่มีหน่วยงานประกันสังคมในการเยียวยา เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเม็ดเงินต่างๆ ที่รัฐบาลอุดหนุนมาให้กระทรวงแรงงานร่วมๆเกือบ 200,000 ล้าน การเยียวยานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เป็นเรื่องยาก แต่พี่น้อง ข้าราชการเจ้าที่ของสำนักงานประกันสังคมนั้นได้ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลขอชื่นชมด้วยครับ สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน หรือสสปท สถิติความปลอดภัยในการทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถือว่าท่านบริหารหน่วยงานได้ ตรงตามเป้าหมายนะครับ ในส่วนนี้ก็ขอชื่นชมด้วยนะครับ ส่วนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ทุ่มเทเสียสละทำงานในต่างประเทศนะครับ ก็ขอให้มีความเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องแรงงาน ตั้งแต่เกิดโควิด ผลกระทบตั้งแต่โควิดคราวที่แล้วปี 2563 ก็มีหน่วยงานข้าราชการของกระทรวงแรงงานที่อยู่ตามต่างประเทศต่างๆนั้นได้ช่วยเหลือพี่น้องผู้ใช้แรงงานหลายๆท่านนะครับ แล้วก็สถานการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นรวมทั้งเปิดโอกาสในการขยายตลาดการจ้างงาน ต้องขอฝากตรงนี้กับพี่น้อง ข้าราชการเจ้าที่ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนั้นนะครับ ผมกราบเรียนนะครับว่า ไม่ใช่ในการสร้างถนนหรือสร้างระบบขนส่งรางเท่านั้น เราต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆอีกประการหนึ่งคือทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งที่เราอยู่ในกระทรวงแรงงานนั้นเป็นภารกิจอย่างยิ่งยวดที่เราจะต้องทำให้ได้ และต้องทำให้สำเร็จ เราต้องสร้างความมั่นคง สร้างความเชื่อมั่น สร้างรากฐานของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ให้มีความเชื่อมั่นในกระทรวงแรงงาน แล้วก็ให้มีความรู้สึกว่ากระทรวงแรงงานนั้นเป็นที่พึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรง ถ้าทรัพยากรมนุษย์มีความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วเขาก็จะมีพลังบวกในการที่จะทำงานให้กับพี่น้องให้กับประเทศชาติ พัฒนาประเทศสามารถทำการค้าการขายแข่งขันกับต่างประเทศได้ การทำงานทุกฝ่ายนะครับต้องร่วมมือร่วมใจกัน สร้างความรับรู้และประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องผู้ใช้แรงงาน เข้าถึงปัญหา เข้าถึงการป้องกันและการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ซึ่งท่านได้ให้ความกรุณากระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานเป็นกระทรวงหนึ่งนะครับ ที่อดีตเลยเป็นกระทรวงที่อยู่ท้ายๆอยู่ในเกรด B เกรด C หรือเกรด D ในวันนี้นะครับ พี่น้องข้าราชการทุกคนในกระทรวงแรงงาน สามารถที่จะเดินออกจากบ้าน ยืดอกบอกทุกคนได้ว่า เราคือข้าราชการกระทรวงแรงงาน เพราะเราทำทุกมิตินะครับ ได้รับความชื่นชมจากท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ท่านให้ความชื่นชมกระทรวงแรงงาน และผมเองก็ต้องมาชื่นชม พี่น้องข้าราชการทุกคนนะครับ ที่ทุ่มเท ทุ่มกายแรงใจแรงกายแรงใจในการที่ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะต้องทำให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับ ในโอกาสประเพณีสงกรานต์นะครับพุทธศักราช 2565 นี้นะครับก็ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพ นับถือ รวมทั้งเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และท่านที่กำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณครับ